สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับในอนิเมะตอนที่ 10 นะครับตอนที่ 10 ก็จะมีชื่อว่าคดีข่มขู่นักฟุตบอลอาชีพครับผมสังเกตว่าชื่อตอนเนี่ยไม่ได้มีการใส่คำว่าฆาตกรรมเข้าไปนะครับก็จะเป็นคดี soft ๆนิดนึงนะครับที่ว่าไม่ได้มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นไม่ได้มีใครตายแต่ว่าก็เป็นคดีที่มีความตึงประมาณหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามันเกิดความเข้าใจผิดว่าเฮ้ยคนที่ถูกลักพาตัวไปในคดีนี้เนี่ยอาจจะถูกฆาตกรรมได้เลยหรือเปล่าแถมเป็นเด็กป .3 ซะด้วยอะไรเงี้ยนะครับแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าความตึงของเรื่องการสืบคดีเนี่ยตัวโคนันที่เขามาเป็นตัวหลักในการสืบคดีที่ไม่มีโมริโคโกโร่เข้ามาผสมโรงตอนเนี้ยมันก็หนักอยู่ประมาณนึงแล้วนะครับแต่ที่หนักกว่าเลยคือรันครับผมรันเนี่ยมีส่วนมากๆในส่วนของคดีนี้นะครับเพราะว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งมาอ้างตัวว่าเป็นแฟนของชินิจิเนาะคราวนี้รันเองที่เขาก็ห่างกับชินิจิมาสักประมาณนึงแล้วนะครับเขาก็เว้ยเฮ้ยเขาอาจจะหายไปมีหญิงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นความแบบหึงหวงของรันที่ปรากฏขึ้นในตอนนี้ให้เราได้เห็นนะครับโคนันเขาพูดเองเลยนะครับว่าความยากของการไขคดีเนี่ยคือมีรันเข้ามาร่วมวงด้วยนี่แหละมันก็เลยทำให้โคนันเนี่ยขยับตัวลำบากซึ่งที่จริงเนี่ยไม่ใช่โคนันขยับตัวลำบากหรอกชินิจิที่เขามาในฐานะของเสียงนะครับที่คุยกับเรียวโกะที่มาจะให้ชินิจิช่วยสืบคดีเนี่ยมันก็มีรันเข้ามาพ่วงด้วยนะครับก็เลยทำให้เป็นประเด็นที่เฮ้ยเปิดเผยตัวก็ค่อนข้างยากรันเองก็เหมือนดูจับจ้องซะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นคดีที่ก็มีความบันเทิงประมาณนี้นั่นแหละนะเดี๋ยวเรามาเรียบเรียงไล่ดูกันนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคดีนี้จะมีอะไรยังไงให้เราได้พูดถึงกันบ้างครับก่อนอื่นเนี่ยมันจะมีการพูดถึงการแข่งขันของทีมฟุตบอลเป็นฟุตบอลซันเดย์ครับนะครับผมแล้วก็จะมีทีมโตเกียวสปิริตที่เข้าปะทะกับทีมบิ๊กโอซาก้าครับผมอันนั้นก็คือเป็นเรื่องราวการแข่งขันฟุตบอลที่มาประกอบกับคดีนี้นะครับโดยที่ว่าก็มีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนักกีฬาที่ตัวเองชอบเนาะซึ่งถ้ามองในมุมนั้นนะครับเราจะเห็นว่าพวกมิซึฮิโกะเกนตะอายุมิแล้วก็โคนันเนี่ยคุยกันในแง่ที่ว่าเด็กป .1 คุยกันเพราะฉะนั้นแล้วเด็กป .1 คุยกันเรื่องกีฬาอย่างเงี้ยมันก็คงแบบว่าเป็นเรื่องการเจาะไปที่ตัวนักกีฬาที่ตัวเองชอบอะไรแบบนี้มากกว่าจะเป็นเรื่องฟอร์มการเล่นขนาดนั้นนะครับซึ่งก็มีการพูดคุยกันเกริ่นๆประมาณนี้ให้เห็นว่าเว้ยมันมีนักฟุตบอลที่ชื่อฮิเดโอะนะหรือจะเรียกว่าฮิเดะอย่างนี้นะครับมีนักฟุตบอลแบบมือเก๋าอย่างลามุสอะไรพวกนี้ที่ตัวมิซึฮิโกะเขาก็ชื่นชอบอะไรเงี้ยมันก็จะมีการพูดคุยกันไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับแล้วใครจะไปคิดล่ะว่าเรื่องทีมฟุตบอลของโตเกียวสปิริตมันจะมีเรื่องราวโยงมายังเรื่องของคดีที่โคนันกำลังจะเจอหลังจากที่แยกกับเพื่อนๆกลับไปยังบ้านครับพอกลับไปที่บ้านปุ๊บนะครับผมก็ได้มาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าเขาชื่ออาคางิเรียวโกะนะครับผมซึ่งอาคางิเรียวโกะเนี่ยก็มาที่สำนักงานนักสืบโมริเพื่อที่จะมาตามหาแฟนของเขาซึ่งรูปแฟนที่เขายื่นให้ดูคือคนนี้ครับผมแม่เจ้าเป็นคุโดชินิจินั่นเองครับคือบอกว่าเนี่ยอยากเจอกับคุโดชินิจิที่เป็นแฟนของฉันมากเลยเป็นแฟนที่รักกันมากฉันกับเขาเคยคบกันถึงขั้นจูบกันมาด้วยแล้วนะซึ่งโมริโคโกโร่เองนะครับเขาก็รู้สึกว่า ไอชินิจิเนี่ยมันก็เด็กม.ปลายคนนึงนะถ้ามันจะไปมีสาวอะไรพวกนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็มันไม่ได้คบกับลูกสาวเราเป็นเรื่องเป็นราวด้วยซะนี่สิอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นนะครับก็เป็นความชิลของโมริที่เขาไม่ได้คิดอะไรมากแต่คนคิดมากยืนอยู่ตรงนี้ครับผม คือไอ้เรื่องที่รันเขาเคยบอกโคนันว่าเขาชอบชินิจิเนี่ยมันเรื่องหนึ่งนะครับแต่ทีนี้รันเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้ให้กับชินิจิรู้อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วแต่ทีนี้พอมารู้ว่าชินิจิเขาไปมีผู้หญิงอื่นอันนี้ รันรับไม่ได้นะคือในระหว่างที่คุยกันซีเรียสเลยนะครับก็จะมีดร.อากาสะที่เขาโทรมาคุยกับโคนันเรื่องอุปกรณ์ใหม่ที่จะให้ไปใช้งานหน่อยซิว่าเป็นยังไงซึ่งโคนันเขาก็เลยแถตรงนี้ไปเลยนะครับว่า ได้ครับพี่ชินิจิครับเดี๋ยวจะแจ้งไว้ให้นะอะไรอย่างงี้นะครับก็จะมีการแจ้งไว้ว่าให้คุณอาคางิเรียวโกะเนี่ยนำทางไปยังสถานที่เกิดเหตุเลยซิว่าต้องการที่จะเจอชินิจิในรูปแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็คือต้องกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ก่อนใช่ไหมตรงนี้แน่นอนครับผมรันไม่ปล่อยไว้นะครับรันก็ไปด้วยและโคนันก็ไปด้วยคือที่จริงเนี่ยเท่าที่ดูเหมือนโคนันเขาจะเนียนไปกับเรียวโกะเนาะแต่ว่ารันเองเนี่ยเขาก็แบบว่าในฐานะเพื่อนคนหนึ่งของชินิจินะครับฉันก็อยากไปแสดงความใส่ใจบ้างอะไรบ้างนี่นะครับก็ไปด้วยกัน3คนนะครับพอไปถึงอพาร์ตเมนต์ตรงนี้นะครับก็ได้เห็นความผิดปกติหลายอย่างนะอย่างที่1เลยก็คือว่าตอนที่มาถึงอพาร์ตเมนต์นี้นะครับไอ้ตรงกลอนประตูเนี่ยมันมีรอยขีดข่วนอยู่ซึ่งไอ้รอยขีดข่วนตรงเนี้ยมันก็พอบ่งบอกได้ว่าน่าจะมีใครมางัดประตูอะไรยังไงไหมพอเข้าไปปุ๊บนะครับสิ่งที่โคนันเห็นต่อมาก็คือทำไมห้องนี้มันถึงมีอุปกรณ์สำหรับผู้ชายมีแต่รองเท้าผู้ชายอะไรแบบนี้นะแล้วคุณอาคางิเรียวโกะเป็นเจ้าของห้องแน่ปะเนี่ยแล้วพอมีการพูดถึงแบบว่าจะชงชาแบบรับแขกหน่อยคุณโมริกับน้องโคนันเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับคือชงชาเอ๊ชาอยู่ไหนว่าอะไรซึ่งอันเนี้ยมันก็ผิดปกติเล็กน้อยได้นะครับกับการที่ว่าเจ้าของบ้านไม่รู้หรอว่าตัวเองเก็บชาไว้ที่ไหนเนี่ยคือมันก็ยิ่งเป็นตัวขยี้บ่งบอกไปว่าเหมือนเรียวโกะเนี่ยเขาไม่ใช่เจ้าของห้องนี้ยังไงก็ไม่รู้แล้วโคนันก็ไปเจอห้องของคนที่มีชื่อว่ามาโมรุเนาะแล้วก็มีห้องที่ถูกรื้อค้นด้วยแต่ตรงนี้นะครับในเมื่อเขาก็อาสาที่จะมาแล้วแล้วก็จะสวมรอยเป็นชินิจิแยกออกไปทีนึงว่าเดี๋ยวเขาจะสืบคดีให้แล้วทีนี้พอสืบไปสืบมาปุ๊บเขาก็รู้แล้วว่าโอเคมีห้องของเด็กผู้ชายแล้วก็ถูกรื้อค้นแบบนี้เป็นไปได้สูงว่าจะต้องมีการลักพาตัวแน่ก็จะมีการติดต่อไปกับทางเรียวโกะเขาทีหนึ่งนะครับที่บอกว่าเนี่ยผมรู้แล้วว่าน่าจะเป็นเรื่องของคดีลักพาตัวนะแล้วก็จากเรื่องเกมที่สืบอยู่ภายในห้องนี้มันก็จะมีเกมที่มีการเขียนชื่อของคุณนาโอกิด้วย คุณเรียวโกะพอจะแจ้งชื่อคุณนาโอกิให้ผมรู้หน่อยได้ไหมครับว่าเขาเป็นใคร ซึ่งนาโอกินะครับเป็นเพื่อนของฮิเดโอะซึ่งฮิเดโอะหรือฮิเดะนี้เขาก็จะไปเป็นคนคนเดียวกับของนักฟุตบอลทีมโตเกียวสปิริตที่มีการพูดคุยกันไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องระหว่างที่รันกับเรียวโกะเขานั่งอยู่กัน2คนแล้วโคนันไปสืบคดีเนาะมันก็จะมีช่วงที่ว่าเปิดทีวีดูหน่อยซึ่งรันเนี่ยเขาก็จะมีมุมคอมเมนต์ของเขานะว่าเอ้ยคุยกับฉันน่าเบื่อขนาดนั้นเชียวเหรอถึงต้องเปิดทีวีให้มันกลบบทสนทนาแบบนี้นะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเรียวโกะเขามีจุดประสงค์ที่ลึกกว่านั้นครับผมคือต้องการดูการแข่งของทีมโตเกียวสปิริตวันนี้ว่าฮิเดโอะเนี่ยเขาเล่นอะไรยังไงซึ่งการที่ดูทีวีไปเรื่อยๆนะครับโคนันเองก็พอจะรู้แล้วว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการที่จะล้มบอลนะหมายความว่าน่าจะมีการลักพาตัวของมาโมรุคุงใช่ไหมและทีนี้มาโมรุคุงที่ถูกลักพาตัวจะเหมือนกับเป็นตัวประกันว่าให้ฮิเดโอะเนี่ยเขาเล่นพลาดพอเล่นพลาดปุ๊บทีมก็พ่ายแพ้อะไรเงี้ยซึ่งพอมีการพูดคุยกันจังหวะแรกตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเรียวโกะถึงกับร้องไห้เลยนะครับคุณชินิจิเข้าใจฉันดีมากเลยแล้วรันเองก็บอกนะว่า ถึงกับร้องไห้เลยเหรออะไรจะแบบว่าลึกซึ้งกันประมาณนั้นอะไรงี้นะครับแล้วทีนี้ตัวโคนันก็จะมีการคุยกับเรียวโกะอีกเรื่องนึงนะครับว่าเขาเนี่ยมีเครื่องส่งแฟกซ์นะอยากให้ส่งแฟกซ์เกี่ยวกับข้อมูลซึ่งตัวนี้มันก็จะไปสอดคล้องกับไอ้เครื่องส่งแฟกซ์ที่เป็นอุปกรณ์ใหม่ที่ดร.อากาสะเขามีการเตรียมให้กับโคนันตั้งแต่ต้นเรื่องซึ่งพอได้ข้อมูลจากเครื่องส่งแฟกซ์มานะครับผมก็ดูข้อมูลตรงนั้นก่อนซึ่งข้อมูลตรงนี้ที่ได้มานะครับผมยังไม่ได้เจาะลึกดีเลยนะแล้วรันเองนะครับตอนนั้นที่เขาพยายามที่จะแบบชิงโทรศัพท์จากเรียวโกะมาแล้วก็จะคุยกับชินิจิดันไปมีซีนที่รันเนี่ยเขารู้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะทำไมเสียงของเรามันเหมือนเด้งออกมาจากโทรศัพท์หมายความว่าชินิจิอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมก็พยายามที่จะสืบหาจากตรงนั้นไปรันเองก็วุ่นวายกับการตามหาชินิจิดูไม่เป็นส่วนหนึ่งกับคดีนี้เลยนะดูจะโยงไปกับชินิจิเยอะและชินิจิเองที่กำลังวิเคราะห์พวกหลักฐานต่างๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วอยู่ๆก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่ว่าตอนนี้มันเป็นคดีการลักพาตัวใช่ไหมแล้วทีนี้คนที่ลักพาตัวคาดว่าน่าจะเป็นคุณนาโอกิซึ่งมาโมรุคุงน่าจะอยู่กับนาโอกินะแล้วทีนี้เนี่ยด้วยเหตุผลที่ว่าลักพาตัวไปเพื่อที่จะข่มขู่ให้ฮิเดโอะเขาแพ้อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ฟอร์มการเล่นที่เห็นจากทีวีเนี่ยฮิเดโอะเล่นแบบห่วยมากทางกรรมการก็มีการพูดนะครับว่าเอ๊ะทำไมฮิเดโอะพลาดลูกแบบนี้ได้อะไรง่ายๆนะซึ่งตรงนั้นนะครับมีจังหวะหนึ่งด้วยที่ฮิเดโอะเนี่ยพยายามที่จะเล่นพลาดแต่เพื่อนเขาไม่ได้รู้เรื่องนี้พอมีจังหวะที่ส่งบอลไปดีปุ๊บนะครับผมมีเพื่อนคนนึงของฮิเดโอะเนี่ยเขายิงชูตเข้าประตูไปก็เป็นการได้แต้มพอได้แต้มเสร็จปุ๊บแฟกมาเลยครับผมก็จะมีการบอกว่าถ้าเกิดว่าแกผิดสัญญาแบบนี้จงจำไว้เลยว่าแกจะไม่ได้พบน้องชายของแกอีกต่อไปแล้วซึ่งตรงนี้แบบเรียวโกะเองก็หน้าซีดไปเลยนะครับซึ่งจังหวะนี้ฮิเดโอะเองก็รู้สึกหน้าซีดไปด้วยนะครับว่าแม่เจ้ากูอุตส่าห์จะพลาดแล้วแต่เพื่อนกูไม่พลาดว่ะยิงทำประตูไปได้แล้วก่อนอย่างนี้นะครับน้องชายก็จะตกอยู่ในอันตรายซึ่งเท่าที่ดูนะครับผมฮิเดโอะเนี่ยเขาไม่รู้ไงว่าน้องชายของเขาเนี่ยถูกลักพาตัวไปโดยเพื่อนรักของเขาที่เป็นเพื่อนร่วมทีมอย่างอุเอมุระนาโอกิและทีนี้โคนันเนี่ยเขาก็ confirm นะครับว่าเป็นนาโอกิแน่นอนแล้วทีนี้ก็น่าจะต้องไปหาที่คอนโดของนาโอกิและเพราะว่าเท่าที่ดูรูปการแล้วนะครับตัวนาโอกิเนี่ยต้องการที่จะลักพาตัวเพื่อข่มขู่ไม่ใช่ลักพาตัวเพื่อที่จะทำร้ายนะซึ่งตอนแรกเนี่ยโคนันเขาคิดว่าเฮ้ยเป็นการลักพาตัวที่รุนแรงหรือเปล่าหมายความว่าเด็กอยู่ในอันตรายจริงๆอาจจะมีการทำร้ายเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นคนคุ้นเคยแบบนี้อาจจะไม่ต้องถึงขั้นลงไม้ลงมือไหมอะไรเงี้ยนะครับซึ่งยังไงก็ตามเนี่ยเรียวโกะเขาก็ยังอดห่วงไม่ได้ใช่ไหมครับซึ่งที่ขอเจาะรายละเอียดเพิ่มเติมให้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าในเชิงของความสัมพันธ์ของตัวละครเนาะคือตัวของฮิเดโอะอันเนี้ยอาคางิตัวจริงนะครับผมเป็นพี่ชายของมาโมรุคุงเนาะและคราวนี้ตัวฮิเดโอะเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมกับนาโอกิซึ่งนาโอกิก็คือเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาเล่นฟุตบอลด้วยกันในฐานะนักฟุตบอลอาชีพแบบนี้นี่เองและคราวนี้ตัวละครที่อยู่กับเรามาตั้งแต่แรกเลยอย่างเรียวโกะนะครับผมเรียวโกะเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเขาไม่ได้เป็นพี่น้องของทั้งฮิเดโอะไม่ได้เป็นพี่น้องของมาโมรุนะครับแต่ว่าก็รู้จักกันทั้งหมดทั้งมวลเลยเนาะอย่างนาโอกิเองก็รู้จักเรียวโกะนะครับคือก็รู้จักกันแต่ว่าที่เขาอ้างชื่อเป็นอาคางิเนี่ยเพื่อที่จะแบบว่าเข้าออกแมนชั่นนี้ได้อย่างสะดวกมันก็เลยจะไปตอบคำถามที่ว่าทำไมตอนแรกที่เรียวโกะเข้ามาที่เนี่ยดูแล้วแบบเอ๊ะเช็คข้าวเช็คของไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่ว่าของอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ทำไมห้องนี้ถึงไม่มีข้าวของของผู้หญิงเลยอะไรแบบนี้นะครับระหว่างที่แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปหานาโอกิกันดีกว่าอย่างนี้นะครับอยู่ๆรันก็มาปรากฏตัวต่อหน้าประตูครับผมฉันเจอเธอแล้วนะชินิจิซึ่งตัวนี้โคนันก็ไม่ได้พูดนะครับแต่ในหัวคงจะแบบว่าชิบหายแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยรันเขาก็กะว่าจะใช้คาราเต้ในการที่จะโจมตีฝ่าเข้าไปนะครับโดยโคนันก็น่าจะรู้ชื่อเสียงเรียงนามอยู่แล้วนะครับว่าถ้ารันเขาใช้ท่าไม้ตายนี้ซัดเข้ามาปุ๊บประตูเปิดพับเสียงจากในห้องน้ำเป็นชินิจิแต่เปิดมาจ๊ะเอ๋เป็นโคนันอย่างนี้เดี๋ยวเรื่องจะยาวครับผมแล้วทีนี้โคนันก็เลยใช้อุบายนิดนึงนะครับที่บอกกับทางเรียวโกะว่าอยากจะให้รันมาคุยทางโทรศัพท์หน่อยมีเรื่องที่ต้องบอกรันทางโทรศัพท์เท่านั้นซึ่งตัวนี้พอเนียนไปปุ๊บนะครับแม่รันเองก็ใจอ่อนซะด้วยว่าแบบว่ามีอะไรก็พูดมาแล้วกันขณะที่รันจับโทรศัพท์ปุ๊บก็มีเสียงโทรศัพท์วางกรึบเข้าให้นะครับแล้วทีนี้ประตูเปิดปึ้งแล้วก็มีใครบางคนวิ่งออกไปแล้วโคนันเองก็ทำเป็นแบบว่าล้มนะครับพี่ชินิจิวิ่งชนผมอ่ะแล้วก็บอกว่าจะไปบ้านคุณนาโอกิอะไรสักอย่างนึงนี่แหละซึ่งตัวนี้ไม่อยากนึกภาพเลยว่าถ้ารันใจแข็งสักหน่อยหนึ่งนะครับไม่คุยทางโทรศัพท์อ่ะจะถีบประตูแล้วก็เจอกันตรงนี้เลยดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับนะตรงนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีทันใดนะครับและทีนี้นะครับทั้ง3คนนะครับโคนันแล้วก็เรียวโกะแล้วก็รันที่อยู่ตรงนั้นก็ไปที่แมนชั่นของคุณนาโอกิกันนิดนึงนะและทีนี้พอไปถึงที่นะครับผมนาโอกิเองเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาก็ลักพาตัวมาโมรุมาจริงๆนะครับแล้วก็เขาพยายามที่จะไม่ให้เรียวโกะเข้าไปเพราะว่าอ้างว่าเนี่ยแฟนมาหานะเดี๋ยวแฟนเข้าใจผิดแบบมีผู้หญิงอื่นมาหาที่ห้องนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งคดีที่มันวุ่นวายตรงนี้นะครับรันไม่สน4สน8ครับผมมาถึงห้องที่บอกว่าเนี่ยชินิจิเข้ามาที่นี่ใช่ไหมถีบประตูเปิดปึ้งเขาให้เลยครับซึ่งเปิดเข้าไปปุ๊บก็เป็นมาโมรุจริงๆนะครับผมมาโมรุเนี่ยเขาต้องการที่จะให้คุณนาโอกิเนี่ยที่เขาเล่นเกมเก่งมากๆเนาะมาช่วยเคลียร์เกมให้หน่อยซึ่งเกมที่เล่นเนี่ยก็จะเป็นซึ่งเกมที่เล่นเนี่ยมันเป็นเกมที่ชื่อว่าโอนิมารุนะครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขว่าต้องชุบชีวิตผู้กล้าขึ้นมาให้ได้ถึงจะสามารถเคลียร์เกมนี้ได้นะซึ่งตัวนี้คนที่ทำได้ก็จะมีแค่นาโอกิและทีนี้ไอ้จดหมายที่โคนันเจอที่อพาร์ตเมนต์ของบ้านอาคางินะครับก็จะได้รู้ว่ามันมีปฏิปต่อมาตรงนี้นี่เองว่าทางอุเอมุระนาโอกิเขาต้องการให้เข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องของการแบบลักพาตัวโดยคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนในซึ่งถ้าเอาองค์รวมจริงๆเนี่ยเหมือนนาโอกิกับมาโมรุก็ win-win นะครับผมมาโมรุก็ได้มาเล่นเกมแล้วก็ได้เคลียร์เกมด้วยก็ถือว่าผ่านในสไตล์ของเขาไปในเด็กคนนี้ส่วนนาโอกิเองนะครับก็ได้ใช้ประเด็นนี้ในการที่จะข่มขู่ฮิเดโอะให้แบบว่าล้มบอลไปนะครับให้พ่ายแพ้ในการแข่งขันแมตช์นี้แต่ใดๆก็ตามแล้วตอนนี้ความแตกหมดทั้งหมดทั้งมวลแล้วคงต้องยอมรับความผิดตรงนี้สินะแต่ตรงนี้ในเมื่อการแข่งบอลมันก็ยังดำเนินต่อไปนะครับผมทางเรียวโกะเนี่ยเขาก็เลยโทรไปหาฮิเดโอะนะครับว่าเขาเจอมาโมรุแล้วมาโมรุปลอดภัยนะเล่นให้เต็มที่เลยตรงนั้นก็คือจัดไปนะครับผมฮิเดโอะเองก็สามารถทำประตูแล้วก็คว้าชัยชนะมาให้กับทีมได้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคำสารภาพจากทางนาโอกินะครับที่ว่าเขาเนี่ยแบบว่าโมโหนะครับผมที่ มีการซ้อมบอลแล้วก็ฝีมือเนี่ยเขาเองก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าฮิเดโอะมากมายนะแล้วมันก็จะมีจังหวะซ้อมที่คิดไปว่าฮิเดโอะเนี่ยเขาเตะมาโดนขาตัวเองและทีนี้ขาตัวเองก็คือแบบใช้การไม่ได้ตรงเนี้ยต้องพักรักษาตัว3เดือนไปซึ่งกว่าพักรักษาตัว3เดือนแล้วกลับไปซ้อมอีกอย่างเงี้ยฝีมือที่คิดว่าตัวเองก็ทัดเทียมกับฮิเดโอะได้อย่างนี้ก็จะถูกไอ้หมอนั่นแซงไปไกลแล้วฉันก็คงไล่ตามมันไม่ทันแล้วแหละนะตรงนี้ก็คือเหมือนกับทำใจแล้วว่าเส้นทางในฐานะนักฟุตบอลมือโปรของฉันมันคงจะจบลงเท่านี้สินะและขณะที่กำลังท้อใจนะครับก็จะมีคำสัมภาษณ์จากฮิเดโอะที่เขาสามารถคว้าชัยชนะมาได้แล้วเขาก็บอกว่าชัยชนะครั้งนี้ผมอยากมอบให้กับน้องชายของผมอย่างมาโมรุนะแล้วก็อยากมอบให้กับเพื่อนรักของผมที่เขาเป็นคู่ปรับของผมด้วยนั่นก็คือเจ้านาโอกิรีบหายแล้วก็รีบมาซ้อมฟุตบอลแล้วก็มาลงแข่งด้วยกันนะเพื่อนนะก็จะบอกไปแบบนี้นะครับแล้วนาโอกิเองก็ซาบซึ้งนะครับที่เอ้ยแหมไอเราคิดร้ายกับมันว่ามันตั้งใจที่จะเตะตัดขาเราเพื่อไม่ให้เราลงแข่งได้อย่างเงี้ยที่จริงแล้วอาจจะเป็นแค่อุบัติเหตุสินะนั่นน่ะก็สำนึกณจุดนี้ไปนะครับผมแล้วก็คงขอโทษในใจแหละว่านายคงไม่รู้สินะว่าฉันทำอะไรกับนายไว้ลักพาตัวมาโมรุน้องชายของนายมาแบบนี้นายยังจะพูดดีกับฉันแบบนี้อย่างนั้นเหรอซึ่งทุกอย่างเคลียร์แล้วนะครับผมมาโมรุเรียวโกะฮิเดโอะและนาโอกิเนี่ยคิดว่าไม่มีประเด็นแล้วนะครับแต่ประเด็นคือใครครับประเด็นคือรันครับผมรันก็คว้าตัวนาโอกิมาแล้วขอโทษนะที่จะขัดจังหวะแต่ขอถามหน่อยว่าชินิจิมาที่นี่ใช่ไหมและเขาหายไปไหนแล้วซึ่งไอ้นาโอกิก็งงสิครับชินิจิไหนไม่มีแล้วกลายเป็นว่าเรียวโกะก็จะคุยเรื่องแบบว่าเอ๊ะหรือมีเบอร์โทรศัพท์นะคุณรันลองโทรหาเขาไหมแล้วทีนี้โคนันอยู่ในห้องนั้นพอดีครับเบอร์โทรศัพท์ก็ถ้าโทรเข้าปุ๊บโทรศัพท์ของโคนันก็จะดังขึ้นมานะครับผมแล้วมันดังจริงๆครับโคนันก็เลยรีบวิ่งหนีสุดฤทธิ์สุดเดชไปเลยนะครับผมรันเองก็รีบตามไปซึ่งตัวนี้ผมแปลกใจมากสุดท้ายตามไม่ทันเนาะซึ่งความเร็วในการวิ่งของเด็กป.1 เนี่ยถ้ามันทบไปแล้วเนี่ยรันเองน่าจะวิ่งไล่โคนันทันนะซึ่งก็มาถึงในจุดที่เกือบทันนะครับและทีนี้เนี่ยดร.อากาสะก็เป็นผู้ช่วยชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับขับรถมาพอดีแล้วตัวนี้ก็เป็นฉากในตำนานไหมที่บอกว่าเนี่ยโคนันเขายืนอยู่บนกล่องสูงๆนะครับแล้วก็มีการฉายไฟผ่านรถของดร.อากาสะมาแล้วโคนันก็ยืนพูดกับรันแล้วรันเองนะครับจังหวะนั้นน่ะแค่เดินไปอีกนิดนึงแล้วก็หันซ้ายปุ๊บรันเขาก็จะรู้ทันทีว่าที่พูดเนี่ยคือโคนันที่ใช้เครื่องแปลงเสียงรูปหูกระต่ายเนาะในการที่จะพูดกับรันตอนนั้นก็บอกกับรันไปรันเองก็บอกว่าเนี่ยความสัมพันธ์ของนายกับเขามันเป็นยังไงกันแน่ทำไมนายถึงโทรมาแล้วเขาถึงร้องไห้ขนาดนั้นความผูกพันของนายกับเขามันดีมากเลยเหรอชินิจินู่นนี่นะครับก็พูดไปแล้วก็เริ่มจะร้องไห้ไปแล้วนะซึ่งตรงนี้ชินิจิก็บอกว่ารันอย่าร้องไห้เลยนะเพราะถ้ารันร้องไห้ไปแล้วเนี่ยฉันเองก็คงจะทนไม่ได้แน่ๆเลยก็จะพูดซึ้งๆไปนะครับพอพูดซึ้งๆเสร็จปุ๊บวิ่งหนีหายไปสิครับซึ่งจังหวะนั้นจริงๆแล้วคือโคนันวิ่งเข้ารถของดร.อากาสะแล้วรันที่โผล่มาพอดีปุ๊บเขาก็จะได้เห็นว่าอ้าวมีรถดร.อากาสะอยู่แล้วดร.อากาสะก็ผสมโรงให้ไปเลยนะครับว่าอ๋อเมื่อกี้ชินิจิคุงเขาวิ่งหน้าแดงหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะก็บอกงั้นไปนะครับซึ่งโคนันเนี่ยคงเตรียมมาแล้วว่าจะให้ด็อกเตอร์เนี่ยพูดเฉยๆไปให้หน่อยแต่ เติมคำว่าหน้าแดงเข้าไปทำไมด็อกเตอร์แหมมันดูแบบว่าเหมือนชินิจิแบบเขินมากอะไรอย่างนี้ที่ต้องพูดแบบนั้นกับรันนะครับแล้วพอจบตรงนี้ไปปุ๊บนะครับผมเรียวโกะเขาก็ต้องใช้เวลาประมาณ3วัน3คืนนะครับในการที่จะมาอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้รันเขาได้รู้ว่าเขากับชินิจิไม่ได้มีอะไรกันเลยนะคะนู่นนี่ชอบมากจังหวะสุดท้ายเลยเนาะที่โคนันเขาบอกว่าเนี่ยต้องใช้เวลา3วันนะครับในการอธิบายให้รันเขาเชื่อจริงๆนะอะไรแบบนี้นะก็หมดไปนะครับผมสำหรับคดีข่มขู่นักฟุตบอลอาชีพเป็นคดีที่อย่างที่บอกไม่ได้เกิดผู้ตายอะไรมากมายนะครับแล้วก็มองประเด็นเชิงลึกจริงๆแล้วภาพรวมไม่ได้มีความแบบว่าโหดไม่ได้มีความแบบตึงเครียดอะไรมากมายคนที่ตึงเครียดที่สุดที่อยู่ในตอนนี้เลยนะครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณโมริรันนั่นเองครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวละครของคดีนี้หรือเกี่ยวกับโมริรันอย่างนี้นะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ตามสะดวกเลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ